Fortuner รุ่นย่อยใหม่เริ่มต้นแค่1.2 ล้านนิดๆขุมพลังดีเซล 2.4 โบในตำนานทั้งแรงทั้งประหยัดจับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 จังหวะครบภายในเบาะผ้าตกแต่งโทนสีดำแอร์ออโต้ 2 โซนจอกลางแบบสัมผัสก็ยังมี ทุกคนครับวันนี้ผมออฟกับที่สุดเราอยู่กันนี่เลยรถระดับตำนานนะ Toyota Fortuner แต่ไม่ใช่คันเดิมที่ทุกคนเคยรู้จักครับเพราะอันนี้เป็นรุ่นย่อยใหม่ Toyota Fortuner Leader 34 รุ่นย่อย S นะครับราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจราคาเพียง 1,239,000 บาทฮะถ้าเทียบกับรุ่น G ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเดิมเนี่ยถูกลงกว่า 161,000 บาทเปิดมาเนี่ยเพื่อใครที่มองหาความคุ้มค่าคันนี้เองเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเดี๋ยวผมจะมาเล่าพร้อมรีวิวทดลองขับให้ทุกคนได้รู้กันว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราดูจากภายนอกคันนี้เนี่ยมันต่างจาก Fortuner รุ่นอื่นยังไงอย่างรุ่น G อะไรแบบนี้ต้องบอกว่า Leader เนี่ยเทียบกับคันอื่นแล้วมองยากทุกคนเพราะมันใกล้เคียงกันมากๆลองดูฮะด้านหน้าเนี่ยคาดกระจังเนี่ยเป็นสีดำเงาแบบนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะครับด้านล่างก็เป็นดำเงาแบบนี้เหมือนกันแต่ระวังเนี่ยเป็นรอยขนแมวกันนิดหนึ่งนะไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบ bi-beam LED ให้มาเหมือนกันด้านท้ายฮะก็เป็นไฟ LED แบบ Light Guiding พร้อมคาด Fortuner สีดำเงาแนวนอนก็ยังมีเหมือนกันฮะแต่จุดที่แตกต่างถ้าดูจากภายนอกครับที่ชัดที่สุดคือนี่เลยฮะลายล้ออัลลอยถ้าเป็นรุ่น Leader S นะครับล้ออัลลอยจะเป็นแบบ Two Tone ปัดเงานะเป็นเหมือนสีเงินนะกับสีเทานะฮะขนาด 17 นิ้วยางเนี่ยให้มาเป็น Bridgestone Dueler AT ด้วย All Way Terrain ขับได้ทุกสภาพถนนนะขนาด 265/65 R17 เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เห็นต่างกันได้ชัดสุดจากภายนอก ด้านท้ายคันนี้ครับประตูเนี่ยเปิดปิดอัตโนมือนะครับผมเอามือของเราเนี่ยมีโช้คเนี่ยช่วยอยู่แต่ว่ากลอนที่ล็อกเป็นกลอนไฟฟ้านะครับสามารถเปิดได้จากในตัวรถหรือว่ากดปุ่มเนี่ยด้านหลังก็สามารถทำได้เปิดมาปุ๊บนี่ถ้าเบาะกลางทั้งหมด7ที่นั่งครับจะมีพื้นที่เหลือเนี่ยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรากระเป๋ามาวางให้ดูนะครับเป็นกระเป๋าเดินทางขนาด18นิ้วนะครับนี่ลองวางให้เห็นว่าวางได้ไหม โอ้ยวางได้ทุกคนไซส์18นิ้วกระเป๋าเดินทางเล็กเนี่ยถ้าวางแนวตั้งเนี้ย3ใบเนี่ยน่าจะวางได้นี่แบบนี้เลย1 2 3ใบสบายๆนะครับแต่ถ้าที่เนี้ยไม่พออยากจะขยายครับสามารถเพิ่มได้เพราะเบาะหลังตรงนี้สามารถพับลงได้ฮะ50-50 แต่วิธีการพับเนี่ยต้องเรียนรู้กันดีๆนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นนวัตกรรมของเขานะฮะอันดับแรกเราดึงตรงนี้ครับนี่ดึงเชือกแล้วมันก็จะเอนขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่มันจะพับขึ้นไปอย่างนี้ครับและเราเนี่ยก็ต้องดันตรงนี้ลงสลักข้างๆให้มันเรียบแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่เกี่ยวลงไปหน่อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นป่ะเพิ่มพื้นที่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองทำอีกข้างหนึ่งให้ดูเหมือนกัน นี่ ข้อดีของการพับเบาะแบบนี้ครับคือมันไม่เสียพื้นที่ด้านล่างมันสามารถวางของในแนวสูงได้เห็นไหมทุกคนเนี่ยลองวางดูกระเป๋าเดินทาง18นิ้วเหลือเฟือมันเว้าบนเพดานด้วยสามารถวางกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะครับและถ้ายังไม่พอเบาะแถวกลางก็สามารถพับราบลงไปได้อีกก็สามารถขยายพื้นที่เนี้ยวางของเนี่ยลงไปได้อีกเบาะแถวกลางเนี่ยจะพับราบลงไปอย่างนี้ก็ได้หรือจะพับเนี่ยเหมือนตอนขึ้นเบาะแถว3ก็ได้ก็คือให้มันแบบเสยไปตรงนู้นเลยก็จะวางของในแนวสูงเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกอันนี้ก็เป็นการเพิ่มความอเนกประสงค์นะครับจากรถคันเดียวจะเป็น7ที่นั่งก็ได้หรือจะเลือกกี่ที่นั่งและที่เหลือเนี่ยเพิ่มพื้นที่เอาไว้ขนของได้อีกนะครับและด้านหลังเนี่ยก็มี power outlet ด้วยอีกหนึ่งช่องเอาไว้ต่อพวกอุปกรณ์ต่อกล้องต่ออะไรอย่างเงี้ยสบายๆได้อีกจุดหนึ่งนะครับ อ้ออีกจุดหนึ่งนะครับที่สังเกตได้จากภายนอกคือมือจับประตูก่อนเข้าตัวรถเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ได้เป็นสีเงินโครเมียมเหมือน Leader รุ่นอื่นนะฮะพอเข้ามาภายในเองเนี่ยโทนการตกแต่งเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนสไตล์เนี่ย Fortuner Leader เขาครึ่งคันล่างเป็นสีดำครึ่งคันบนเนี่ยเป็นโทนสีอ่อนเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารจุดที่แตกต่างกันคือนี่ฮะเบาะหุ้มฮะเขาบอกว่าเป็นเบาะผ้าแต่ไม่ใช่ผ้าธรรมดาเขาบอกว่าเป็นผ้าคุณภาพสูงเขาว่างั้นนะแต่สัมผัสไปเอ้ยลวดลายเนี่ยดูใช้ได้เลยนะไม่ได้แย่แล้วก็ที่วางแขนด้านหลังเนี่ยก็เป็นผ้าด้วยเหมือนกันนะนอกจากนี้เองบนคอนโซลเนี่ยการตกแต่งเขาเนี่ยมันจะหุ้มหนังเนี่ยมาตรงจอมาตรวัดกับตรงที่เก็บของด้านหน้านะที่เหลือเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับแล้วก็พวงมาลัย paddle shift เนี่ยก็จะหายไปแล้วก็เบาะเนี่ยปรับสูงต่ำเฉพาะคนขับนะฮะคนนั่งหน้าปรับไม่ได้แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยตกแต่งเป็นสีดำจากเดิมเนี่ยจะเป็นโครเมียมและสีเงินในรุ่นอื่นๆรวมถึงแผงเนี่ยควบคุมกระจกไฟฟ้าด้วยก็เป็นสีดำไม่ได้เป็นแบบ metallic แล้วก็ออโต้แค่บานเดียวตรงเฉพาะคนขับนะฮะ Leader รุ่นอื่นเนี่ยจะได้ทั้งหมด4บานเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตรงเกียร์เองเนี่ยก็จะเป็นลายสีเงินนะครับคันอื่นเนี่ยจะมีลายไม้ด้วยเป็นอะไรแบบนั้นนะกล่องเก็บของไม่มี cool box นะครับที่วางแขนข้างคนขับเนี่ยก็ไม่ได้หุ้มหนังมาให้นะตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบพลาสติกเนี่ยเคาะไป แบบนี้เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยหัวเกียร์ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นยูรีเทนนะครับจะไม่ได้หุ้มหนังมาให้อันนี้ก็เป็นจุดที่ลดทอนลงนิดนึงจุดเด่นของคันนี้นะครับอยู่ที่ภายในเนี่ยโดยสารได้ถึง7คนสูงสุดนะแต่ถามว่าจะนั่งได้จริงไหมอันนี้ฮะผมเป็นตัวแทนคนสูง180เนี่ยลองนั่งหลังให้ทุกคนได้รู้กันอันนี้ข้างหน้านี้ตำแหน่งที่ผมขับนะสูง180เหมือนกันนะฮะก็แน่นอนนี่ผมเป็นคนขับเองนะฮะพื้นที่ช่วงเข่าสบายสบายเท้าเนี่ยสอดเข้าใต้เบาะได้แม้ว่าข้างหน้าปรับเบาะต่ำสุดและเบาะข้างหลังครับพักพิงศีรษะครบ3ตำแหน่งพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยเหลือพอประมาณเพราะว่าเขามีเว้าไว้ให้ซ้ายขวานะเบาะเนี่ยปรับเอนได้สุดยอดโอ้โหเอนได้แบบไหนเนี่ยเอนไปจนสุดนะฮะเอนไปเป็นแบบนอนราบกายกรรมกวางเจาอย่างนั้นเลยถ้าเบาะหลังไม่ได้พับอยู่เราจะเอนได้เยอะแต่ถ้าเบาะหลังพับขึ้นมาฮะมันจะเอนได้นิดเดียวเพราะว่ามันจะติดเบาะทางด้านหลังนะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็เบาะสามารถปรับเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้อันนี้คือปรับเบาะหลังสุดนะครับเนี่ยลองตรงกลางเฮ้ยมีที่วางแขนให้ล็อกด้วย มีที่วางแก้วตรงนี้ฮะวางไป2ระดับพอดีพอดีนะตรงกลางจะสูงกว่าข้างๆนิดนึงนะฮะแล้วบอกว่าแอร์หลังเนี่ยให้มาครบปรับเนี่ย พัดลมได้แต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้ช่องชาร์จเนี่ย12 โวลต์มีมาให้อยากได้ USB ใช่ไหมก็ต่อเองแต่เขามีปลั๊กให้เลย AC 210 โวลต์จ่ายไฟที่สูงสุด100 วัตต์กันไปเลยทีนี้นะแอร์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเย็นอยู่แล้วที่ห้อยถุงแกงฮะ4 กิโลยังให้มาด้วยด้านหลังเนี่ยที่เก็บเอกสารให้มาครบ2ฝั่งประตูเนี่ยก็วางขวดน้ำได้สบายๆนะแต่ว่าตอนที่ปิดประตูอยู่แล้วจะหยิบขวดน้ำเนี่ยจะหยิบลำบากหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่สามารถล้วงได้ตรงๆนะครับถามว่าที่นั่งตรงกลางนั่งได้ไหมมีอุโมงค์นิดนึงนั่งปุ๊บเฮ้ย มันยังพอเหลืออยู่นิดนึงเฉียวๆแม้ว่าเขาจะไม่ได้เว้าตรงกลางนะฮะอันนี้คือนั่งให้ทุกคนได้ลองเห็นกันนะสังเกตว่าขาเนี่ยเหลือเยอะเดี๋ยวผมจะลองปรับนะตำแหน่งที่ผมนั่งและยังพอไหวอยู่ ขึ้นไปอย่างนี้เอานี่ปรับขึ้นหน้าสุดแล้วนะมันได้ห่างกันประมาณเท่านี้เองไม่ได้เยอะมากแต่นั่งปุ๊บอย่างนี้นั่งได้ไหมนั่งได้นะเข่ายังไม่ชนเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะอ่ะไปเดี๋ยวผมให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยไปลองนั่งเบาะแถว3ดีกว่าเดี๋ยวน้องออมจะขึ้นไปนั่งข้างหลังให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเบาะในวิธีการพับง่ายมาก step เดียวดึงคันโยกปุ๊บนี่ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะฮะดันขึ้นไปหน่อยแล้วก็ก้าวเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่ลองขึ้นมานั่งครับจริงๆขาเนี่ยเฉียวๆนิดนึงนะเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะได้แต่ข้างหลังเนี่ยครับมันดันต้องยกขึ้นนิดนึงแล้วก็เบาะเนี่ยปรับเองได้สบายๆนะครับปรับลงไปเนี่ยหัวก็จะเฉียวๆเหลืออยู่นิดนึงแต่ยังมีแอร์หลังมาให้เย็นสบายดีนะฮะนอกจากนี้ยังมีที่วางของข้างๆเนี่ยวางแก้วน้ำวางของได้ด้วยเข็มขัดนิรภัยก็ให้มาครบๆเลยนะครับ พร้อม ไป เสียงมานี่หมด power นะฮะ มาอีกมาอีก มาโอ้โหเป็นไงบ้างครับอัตราเร่งของเจ้าคันนี้นะครับต้องบอกว่าเราเนี่ยขับอยู่ในโหมด power นะครับอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยอยู่ที่ 13.77 วินาทีช่วงเร่งแซงครับ 80 120 อยู่ที่ 10.32 วินาทีสำหรับเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร 4 สูบคันนี้นะฮะพละกำลังเขาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีที่เด็ดเขาเนี่ยคือแรงบิดครับสูงถึง 400 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองแล้วก็จับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 speed แบบนี้นะ Sequential นะฮะเนี่ยโยกไปมีโหมดบวกลบได้เนี่ยเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนบ้างนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย feeling คันเร่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเครื่องแบบนี้เพียงพอกับการใช้งานนะแต่ว่าทีเด็ดอยู่ที่แรงบิดมาที่รอบต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่ครับผมไม่ต้องพูดถึงเวลาเราเหยียบปุ๊บรู้สึกว่ามันมีแรงเนี่ยส่งมาอยู่ตลอดเวลาและเกียร์ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นเกียร์6จังหวะมันก็พยายามปรับอัตราทดเนี่ยให้อยู่ในช่วงนี้พฤติกรรมที่เราต้องการกำลังนะจากตัวรถเหยียบเยอะฮะก็ให้กำลังมาเหยียบน้อยฮะก็เน้นประหยัดประหยัดเนี่ยดูดิเราขับประมาณความเร็ว80เนี่ยรอบอยู่ประมาณ 1,400 1,500 รอบท่านเอง รอบต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้โหมดประหยัดใช่ไหมคันนี้ก็สามารถทำได้นะฮะอันนี้คืออัตราเร่งของเขาเนี่ยที่เขาให้มา ส่วนช่วงล่างของเจ้าคันนี้นะครับ เท่าที่เราเนี่ยสังเกตลองดูนะ ช่วงล่างนี้เป็นแบบด้านหน้า Double Wishbone พร้อมคอยสปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังฮะอิสระ four link พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงเหมือนกัน ลองดูดิ เฮ้ยพอเจอล้อ 17 แบบนี้เองเนี่ย จริงๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะ ถ้าที่โชว์รูมเนี่ยเขามีรุ่น Leader S ให้ลอง ลองดูนี่เราขนาดขับบนสะพานนะฮะ ลองดูดิรอยต่อ เฮ้ย มันรู้สึกได้เลยว่ามันมีความนุ่มนวลเนี่ยมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกันกับ ล้อแบบล้อใหญ่ล้อ 19 ล้อ 20 ใน Fortuner GR Sport แบบนั้นนะรู้สึกว่าเอ้ย มันก็ให้ feeling อีกแบบนึงเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ เนี่ยขับบนถนนซีเมนต์สบายๆ แรงสะเทือนเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ต่อให้เราขับบนทางลูกระนาดเนี่ยมันจะมีแรงส่งมากึกนิดเดียว แต่หลังจากนั้นมันเก็บทรงอยู่ เฮ้ย เอาจริงๆเนี่ยน่าสนใจใช่ย่อยเลย และยาง 17 แบบนี้เอาจริงๆ ตอนเปลี่ยนยางเนี่ยโอ้ยสบายเงินในกระเป๋าเนี่ยได้อีกเยอะเลยนะครับโดยรวมช่วงล่างให้คันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ กับการขับขี่เนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ย สบายๆนั่งกันไปได้ทั้งครอบครัว คนนั่งกลางเนี่ยตากล้องเนี่ยที่เคยนั่งคันอื่นมาแล้วยังบอกเลยเฮ้ยคันนี้พี่มันนุ่มนวลใช้ได้เหมือนกันนะ แต่จุดที่ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับคือพวงมาลัยของคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านทาง U-turn นะลอง U-turn ให้ดูนะครับแม้ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ variable flow control นะฮะคือมันจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยแปรผันนะฮะตามความเร็วที่เราขับ แต่ว่าการขับขี่เนี่ยเห็นไหม ช่วงที่รถออกตัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา มันสบายๆเนี่ยใช้ได้เลยดูดิ จริงๆคุณผู้หญิงก็ยังขับได้นะเนี่ยลองดู แต่ว่าพอขับที่ความเร็วสูงครับน้ำหนักหน่วงกลางของมันเนี่ยลองดูเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีน้ำหนักเนี้ยตามสไตล์พวงมาลัยไฮดรอลิก พอยิ่งขับความเร็วเนี่ยเกิน 120 140 ไปแล้วเนี่ยตรงกลางจะรู้สึกโหวงๆนิดนึงต้องใช้สมาธิในการขับเพิ่มเติมขึ้นอีกน้อยหนึ่งแต่ถ้าถามว่าโดยรวมโอเคไหมเฮ้ยก็ยังโอเคอยู่นะกับการเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้นะทุกคนเพราะอย่าลืมนะอันนี้เป็นรถแบบ SUV สไตล์ PPV เนี่ยมันเน้นแบบขับลุยขับอะไรเงี้ยเป็นหลักความทนทานในการใช้งานซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้แต่ถ้าใครเป็นสายมุดสายซิ่งอันเนี้ยต้องระมัดระวังเนี่ยเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะโดยเฉพาะความเร็วเนี่ยหลังแบบ 120ถึง140 ไปแล้วนะครับคันนี้มันก็ยังแบบไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ว่ากำลังของเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเลย140 ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมาแล้วแหละ นะครับก็แหมเครื่อง 2,400 เองนะจะเอาอะไรมากมายแต่ว่าช่วงอัตราเร่งแซง 80 120 หรือช่วงขับในเมืองตามๆกันมาเนี่ยถือว่าโอเคกลับมาที่น้ำหนักพวงมาลัยเมื่อกี้นี้ครับตอนเราจอดรถเนี่ยอาจจะต้องใช้น้ำหนักเนี่ยในการสาวสักนิดนึงนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยถ้ารถเนี่ยได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วการขับขี่เนี่ยสบายๆเลยคุณผู้หญิงขับเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด นะฮะอันนี้แหละคือพวงมาลัยส่วนเรื่องเบรกโอ้โหดีงามอยู่แล้วครับ Fortuner ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ แม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะแต่ไม่ใช่ปัญหานะอันนั้นเนี่ยเป็นออปชันเรื่องความสะดวกสบายแต่ว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยโอเคต่อให้ไม่มีออโต้โฮนะแต่ว่าน้ำหนักแป้นเบรกเนี่ยเขาเซ็ตมาได้โอเคเนี่ยเราลองเปลี่ยนเลน เห็นไหมเมื่อกี้เราแตะเบรกลงไปนิดเดียวเนี่ยเฮ้ย เบรกเนี่ยโอเคเลยต่อให้เป็นการชะลอความเร็วเนี่ยที่ย่านเราขับสูงๆก็ตามเนี่ยแต่ถือว่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวเราลองเบรกก่อนที่จะกลับรถ นะครับโอเคอ่ะคือเป็นเบรกมาสไตล์จับไวนะสไตล์ Toyota เขาอยู่แล้วนะครับหลายๆคนจะรู้สึกว่ามันเบรกง่ายแล้วก็กะน้ำหนักเนี่ยไม่ยากนะครับเนี่ยขับมาประมาณสักความเร็วเกือบๆ100นะฮะเดี๋ยวข้างหน้าเนี้ยเราเริ่มชะลอความเร็วที่เราจะยูเทิร์นนะฮะเปิดไฟเนี่ยเราเริ่มแตะแล้วนี่แตะมานิดเดียว3 เซนดูดิ ความเร็วมันชะลอแบบนี้เลย4 5เนี่ยแตะลงไปเนี่ยอุ้ยเพิ่งประมาณแบบ 30% ของแบบแป้นเบรกเอง เฮ้ย เนี่ยแหละครับหลายคนรู้สึกว่ารถ Toyota เนี่ยมันขับง่ายเพราะว่าเบรกเนี่ยแตะนิดเดียวมันก็เบรกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครเป็นสไตล์เท้าหนักฮะชอบกระทืบเบรกระวังนะหัวทิ่มกันนิดนึงนะอันนี้เนี่ยบอกทุกคนได้รู้ว่าเบรกเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแต่เวลาจอดก็อย่าลืมนะฮะเข้าเบรกมือเนี่ยดึงซะหน่อยนะรู้สึกว่ามีอะไรทำนิดนึงนะฮะยกไปยกมาได้อันนี้ก็แล้วแต่จริงๆบางคนยังชอบแบบเบรกมือแมนนวลแบบนี้อยู่นะก็ตามสไตล์ใครสไตล์มันนะครับอันนี้แหละคือ feeling การขับขี่โดยรวมแม้ว่า Fortuner เนี่ยจะเป็นรถที่หลายคนเนี่ยเห็นมานานมากแล้วกับโฉมนี้นะเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เอาจริงๆนะทุกๆอย่างในหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังมีความกลมกล่อมอยู่ใครที่อยากได้รถสไตล์ Fortuner เนี่ยมันก็ยังเป็น Fortuner อยู่วันยังค่ำและลองดูฮะทัศนวิสัยในการขับขี่ด้านหน้านี่กระจกเนี่ยบานโตนะกระจกข้างเพิ่มความโปร่งคนนั่งก็รู้สึกสบายนะแล้วก็กระจกมองข้างเนี้ยบานแบบเนี้ยมองเห็นรถทั้งคันได้เนี่ยคันที่ขับตามมานะครับถือว่าตอบโจทย์เดี๋ยวสำหรับคนที่ขับรถเหมือนเจ้าถนนเนี่ยยิ่งตำแหน่งเนี่ยเฮ้ยนี่ผมปรับตำแหน่งเบาะต่ำสุดแล้วนะยังรู้สึกว่ามันสูงมองเห็นข้างหน้าไปได้ไกลอันนี้คือจุดเด่นเนี่ยของรถประเภทนี้แล้วการเก็บเสียงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยงูสำหรับแบบรุ่นเริ่มต้นราคาเนี่ย1.2 ล้านกว่าๆเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะเราขับความเร็วเนี่ย100 120เนี่ยเสียงลมก็จะมีเริ่มเข้ามาให้เราได้ยินบ้างแต่มันไม่ได้ดังเนี่ยจนน่ารำคาญนะโดยรวมแล้วการขับขี่คันนี้ถือว่าใช้ได้นะจอกลางดูดิขนาด8นิ้วนะครับมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะเวลาต่อ Apple CarPlay เนี่ยก็สามารถนะนำทางเนี่ยใช้ Google Map เนี่ยไปไหนมาไหนได้เลยต่อให้เราต้องต่อสาย USB นิดนึงนะแต่เอาจริงๆเนี่ยแลกมากับการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่สามารถชาร์จได้ไวด้วยก็มองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าโอเคเพราะอย่าลืมฮะ wireless charger เนี่ยในรถส่วนใหญ่เนี่ยชาร์จมือถือไปวางมือถือร้อนร้อนปุ๊บก็จะหยุดชาร์จมันได้แค่คงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อ่ะให้มันไม่ลดลงไปมากเท่านั้นเองแต่ถ้าอยากชาร์จอันนี้แหละครับเสียบสายเนี่ยดูรำคาญหน่อยนึงแต่ว่าได้ไฟในแบตเพิ่มขึ้นเยอะแป๊บเดียวเนี่ยก็เต็ม แล้วก็จอมาตรวัดครับสำหรับคนที่แบบชอบแบบนี้ยังมีเข็มอยู่มองง่ายสบายตาเนี่ย มันก็ตอบโจทย์คนที่มองหาความคุ้มค่าได้เหมือนกันนะครับ
สรุปจุดเด่นจุดที่ควรปรับปรุง จุดเด่นอย่างแรกเป็นรถ SUV เครื่องดีเซล7ที่นั่งที่ไปกันได้ทั้งครอบครัว อย่างที่ 2 คือการตกแต่งออปชั่นครบๆตามสไตล์ Fortuner ถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งด้านหน้าด้านข้างม่านถุงลมและหัวเข่าคนขับก็ยังมีมาให้ และศูนย์บริการของ Toyota ที่มีครอบคลุมทั่วประเทศ จุดปรับปรุง กุญแจแบบ keyless พร้อมปุ่ม Push Start ควรให้มาเป็นออปชั่นมาตรฐานในรถสมัยนี้กันได้แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละว่าจะมองยังไง ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV พื้นฐานรถกระบะในราคาที่เข้าถึงง่าย เป็นแบรนด์เจ้าตลาดคันนี้ก็ดูจะน่าสนใจไม่น้อยแต่ในราคาแค่ล้านต้นๆได้ขับ Fortuner กันแล้ว ถือว่าทาง Toyota เปิดตัวรุ่นย่อยออกมาสู้กับคู่แข่งได้ดุเดือดจริงๆ แต่ถ้าการซื้อรถของคุณเอาตัวเงินเป็นที่ตั้ง ก็ต้องบอกตามตรงว่าคู่แข่งเพียบ ทั้งสารพัดรูปแบบรถ รถเก๋งรถ SUV ไฟฟ้าไฮบริดมีให้เลือกจนน่าปวดหัว อยากให้คุณผู้ชมพาคนที่บ้านไปลองขับลองตัดสินใจกันด้วยตัวเองดีกว่าว่ารถรูปแบบไหนเหมาะสมกับเรามากที่สุด ไม่แน่นะ อาจจะมาลงเอยที่เจ้าคันนี้ก็เป็นได้
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมารีวิวเจ้าคันนี้เลย Toyota Fortuner Leader S รุ่นเริ่มต้นใหม่นะราคาเพียง 1,239,000 บาท เขามีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะครับ สีเงิน สีดำไม่ต้องเพิ่มเงิน ส่วนสีขาวเนี่ยเพิ่มเงินอีก 12,000 บาทนะเพื่อเป็นอีกทางเลือกสำหรับใครที่อยากได้ Fortuner ในราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะถ้าคุณแบบไม่ต้องได้เบาะหนังนะตัดระบบความปลอดภัยบางส่วนออกไป แต่ได้ตัวรถ 7 ที่นั่งคันโตเครื่องดีเซล 2004 แบบนี้นะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองขับลองสัมผัสกันด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจนะ ว่ารถแบบนี้ Feeling Fortuner โอเคกับเราไหมออปชันที่เขาให้มาเป็นยังไงบ้างนะครับและถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปจากพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะไม่ขับไปเที่ยวแล้วดีกว่าไปกันตั้ง7 คนนะ